เหรียญนี้ขายได้เป็นแบบไหนไปติดตามรับชมกัน เหรียญชนิด2 บาท เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาช่องสมาคมชาแนล ไม่นำมารีวิวแน่นอน เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผิดปกติ เป็นเหรียญที่ ขายได้มีช่องรับซื้อหลายช่อง เป็นแบบไหนไปรับชมกัน ก็มาดูนะครับ ดูขอบฟันเฟืองก่อนนะครับ ขอบฟันเฟืองสลับเรียบ เหมือนกับเหรียญ10 บาท แต่ เหรียญนี้ขอบฟันเฟืองสลับเรียบ เป็นเหรียญราคา2 บาท เป็นแบบไหนที่ว่าไม่ธรรมดาก็คือ เป็นเหรียญแปลก แบบนี้นะครับ เนี่ยดูนะครับ FC เหรียญนี้จะผิดปกติ เกิดขึ้นจากการผลิตไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นแน่นอน เป็นเส้นนูน เป็นเส้นนูนผิดปกติ นะครับ นี่คือไม่ใช่ธรรมดานะครับ แปลก แต่ทำไมถึงขายได้ นะครับเหรียญนี้ ไปชม ด้านหลังนะครับ เหรียญที่ขายได้ก็คือ ปีพ.ศ. 2551 ชนิด1 บาท ด้านหลังก็จะเป็น รูปวัด ภูเขาทอง นะครับขายได้นะครับเหรียญนี้ แถมยังมีความผิดปกติคือเหรียญแปลก เหรียญนี้มีราคาอยู่ที่ หลักร้อยเลยทีเดียว ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อนๆ FC นักสะสมคนชอบเหรียญจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ